ขวนเขาเลยไม่เขียนลงค่ะเขาไม่ลงให้เพราะเขาไม่ทราบอะค่ะ
อืม
17ภายในวันที่ 17 แม่ถามว่าเวลาไหนตอนช่วงประมาณเย็นๆก็ให้คุณครูดูแผลน้องดูอะไรน้องว่าเหตุมันน่าจะเกิดตอนไหนอะไรยังไงให้แบบ
เช้า16ตั้งแต่ส่งกี่โมงครับ
ร่องรอยน้องอะค่ะตอนประมาณช่วงคุณพ่อเป็นคนเจอก่อน
ครับ
ช่วงประมาณ
เกือบ4 โมง4 โมง4 โมงครึ่งอ่ะที่ผม4:50อ่ะประมาณ4:50
ครับ
ค่ะ
วันที่
แล้วก็ทีนี้พอ เจอเสร็จถ่ายรูปส่งไปให้คุณครูประจำชั้นก่อนเลยทันทีเลย ค่ะเสร็จแล้วพอเพราะว่าวันนั้นน่ะน้องเลิกเรียนพ่อไปรับตอนประมาณ4:30 4 โมงนิดๆ4:30อะค่ะ
ครับ ครับ
มาถึงห้องก็ประมาณเกือบเกือบ 5 โมง
ครับ
พอเห็นจะพาน้องไปเล่นน้ำไหมคะ
ครับ
พอเห็นหลังแล้วก็นี่แหละค่ะส่งถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้คุณครูประจำชั้นว่าเนี่ยน้องโดนอะไรทำไมน้องถึงแบบเป็นรอยเยอะแยะอะไรขนาดนี้อะค่ะ
ครับ ครับ
คุณครูก็แจ้งว่าคุณครูไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนน่ะจะดูกล้องหรือดูอะไรให้แต่แม่ไม่สบายใจแม่ก็เลยบอกว่างั้นขอไปโรงเรียนตอนนั้นเลยได้ไหม
ครับ
ค่ะจะไปโรงเรียนตอนนั้นเลย เพื่อที่จะดูกล้องด้วยเพื่อที่จะดูกล้องกับทางโรงเรียนด้วยได้ไหม
ครับ
แม่ก็ไปแล้วให้คุณครูดูแผลน้องดูอะไรน้องว่าเหตุมันน่าจะเกิดตอนไหนอะไรยังไงให้แบบ ให้ที่โรงเรียนเขาดูว่า มันน่าจะเกิดจากระยะเวลาไหนเพราะว่ามันเริ่มช้ำแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้องโดนน่าจะสักพักใหญ่ๆแล้วสักนานละทีเนี้ย
อ่า ครับ ครับ
พอไปเสร็จแล้วว่าแม่ขอดูกล้องได้ไหมทางโรงเรียนเขาบอกว่า กล้องอ่ะมัน คือมันโรงเรียนอ่ะมันเลิกแล้วไงคะโรงเรียนมันจะเลิกแล้วแล้วมันเลยเวลาไอ้นี่แล้วเขาก็เลยนัดแม่มาดูวันที่17ของอีกวันหนึ่งตอนเช้าแม่ก็ได้เข้าไปกับน้องกับ
ครับ
คุณพ่อค่ะ
ครับ
เพื่อไปดูกล้อง พอคุณแม่เข้าไปคุณครูก็เอากล้องมาให้ดูก็คือกล้องโทรศัพท์
อ่าฮะ
ให้ดูอ่ะ น้องเดินไปเดินมานอกห้องเรียนนะคะแค่ประมาณหนึ่งนาทีได้อะค่ะช็อตสั้นๆ
ครับ
คุณแม่ก็เลยถามแล้วอย่างนี้จะทำยังไงคะคุณครูได้ดูกล้องหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกคุณครูบอกว่าคุณครูดูแล้วไม่ทราบไม่รู้เลยว่าน้องเกิดจากอะไรในห้องเรียนก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าแล้วอย่างนี้จะเอายังไงคุณแม่ขออนุญาตคุณครูอะ แจ้งความเพื่อให้เขามาเป็นตัวกลางเพื่อที่จะดูอีกครั้งอะค่ะ
เพื่อจะขอดูกล้อง
เพื่อจะขอดูกล้องอีกครั้งเพราะว่า
ตอนนี้ทางพ่อกับแม่เนี่ยอยากเรียกร้องอะไรจากทางโรงเรียนบ้างครับ
เดี๋ยวจะฟัง
คือทางตอนนี้นะครับผมแค่อยากจะรู้ว่า ค่าเทอมขนาดเนี้ยครับ แล้วแบบ ทำไมเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ ทำไมผมขอดูกล้องตั้งแต่แรกทำไมไม่ให้ผมดู
อืม
แล้วแบบผมไม่สามารถที่จะแบบผมก็อยากจะรู้ว่า ทำไมกล้องในห้องมีแค่หนึ่งตัว
อืม
แล้วทำไมต้องมีมุมอับ
อืม
ถึงสองจุด
แล้วบาดแผลของน้องเกิดจากอะไร ด้วยใช่ไหมที่สง
ใช่แม่อยากรู้ว่าเกิดจากอะไรเด็กหรือผู้ใหญ่
ใช่ เกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากเพื่อน ผมก็อยากจะแบบเนี่ยถ้าเกิดจากเพื่อนผมก็จะสบายใจแต่ถ้าเกิดจากครูเนี่ย
แต่ได้มีการไปคุยกับคุณหมอคร่าวๆแล้วอย่างเมื่อคืนก็ไปอีกนะคะ
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดจากเด็ก
ใช่
<laughs> คือ
ผมก็รู้ว่าเด็กเล่นกันสมัยเด็กๆมันก็เล่นกันแบบก็จะใช่อาจจะสามารถแบบทำร้ายร่างกายกันได้ขนาดนี้ แต่ในเมื่อครูมีตั้งสองคนถ้าเด็กทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้ครูไม่เห็นเลยเหรอ
คือว่าน้อง เหตุน่าจะเกิดช่วงเช้าด้วยแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดช่วงเช้าจริงๆระหว่างวันครูไม่เห็นเลยเหรอทำไมครูไม่แจ้งแม่
ใช่ ใช่
เขาก็บอกว่าเขาพา น้องอ่ะไปเข้าห้องน้ำอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดดูเพราะมันครึ่งตัวไงค่ะ เขาแค่ล้างให้ค่ะ
ครับ
แต่บ้างค่ะ
ไม่รู้
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมี
ตอนนี้เพิ่งนี่นะครับมูลนิธิปวีนาครับหนึ่งแล้วก็
คุณทนาย รณรงค์
คุณนายเรายังผมยังไม่ค่อย
แนะ นัดเจอ
เพิ่งนัดเจอแต่
อ๋อ
พรุ่งนี้
ใจยังไม่ได้เจอ
ครับ
อืม แล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมให้การดูแลยังไงบ้างคะ
กระทรวงยุติธรรมเมื่อกี้ป่ะ ยังเพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้เลยครับ
อืม
สดๆกันเลย
ค่ะ
มันเลิกแล้วไงคะโรงเรียนมันจะเลิกแล้วแล้วมันเลยเวลาไอ้นี่แล้ว
อ้าวโอ้ โอ้โหพลังไดโนเสาร์ โอ้เบ้อเริ่มเลย อ่าโอเค